มาต่อกันที่ทางด้านของหัวหน้าประจำศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นนะคะได้มีการเปิดเผยยอดให้บริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
มีผู้มารับบริการทางทะเบียนและก็บัตรมากที่สุด รองลงมานะคะบริการรับชำระค่าน้ำประปา ขณะที่ยอดให้บริการประชาชนนะคะศูนย์ดำรงธรรมจากทั่วประเทศในช่วงเทศกาลปีใหม่กว่า
ครับ
150,000 รายค่ะ นายขจรศักดิ์สอนหาจากหัวหน้าประจำศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่น เปิดเผยต่อทีมข่าวขอนแก่นชาแนลนะคะว่า ตามที่กระทรวงมหาดไทยดำเนินการตามโครงการศูนย์ดำรงธรรมนำสุขแก้ทุกข์ 24 ชั่วโมง เพื่อเป็นการมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่
ครับ
2558 ห่วงระหว่างวันที่ 30 ธันวาคม 2557 ถึง
ครับ
5 มกราคม 2558 รับบริการรวมจำนวน 1,192 คนค่ะ
ครับ
ซึ่งมีผู้มารับบริการทางทะเบียนและก็บัตรมากที่สุดจำนวน 420 คน รองลงมาบริการรับชำระค่าประปานะคะจำนวน
ครับ
363 คน
อืม
และบริการรับชำระค่าน้ำประปาจำนวน 244 คนค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นยังได้จัดตั้งศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน call center 24 ชั่วโมง ระหว่างคืนวันที่ 29 ธันวาคม 57 ถึงเช้าวันที่ 5 มกราคม 58 มีประชาชนใช้บริการข้อมูลข่าวสารให้คำปรึกษามากที่สุดจำนวน
ครับ
294 เรื่องค่ะ
ครับ
ขณะที่นายวิบูลย์สงวนพงศ์นะคะปลัดกระทรวงมหาดไทยก็เปิดเผยว่าจากการสรุปผลการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมทุกแห่งทั่วประเทศในห้วงเวลาดังกล่าวพบว่ามีประชาชนติดต่อขอรับบริการเป็นจำนวนมากโดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ค่ะ
ครับ
1 คือการให้บริการศูนย์บริการร่วมหรือบริการแบบเบ็ดเสร็จนะคะ One Stop Service จำนวน
อืม
157,306 ราย
ครับ
แบ่งการให้บริการทางทะเบียนและก็บัตรออนไลน์จำนวน 44,348 รายค่ะ
ครับ
มีบริการทางทะเบียนรถยนต์นะคะจำนวน 8,835 ราย
ครับ
บริการชำระค่าไฟฟ้าประปาจำนวน 97,962 ราย รับแจ้งไฟฟ้าและก็ประปาขัดข้องจำนวน 1,497 ราย และบริการอื่นๆนะคะจำนวน 4,664 รายค่ะ
ครับ
2 ก็คือการให้บริการนะคะผ่านศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน call center สายด่วน
อืม
1567 ตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงจำนวน 5,181 เรื่อง สามารถดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ย 4,820 เรื่อง
ครับ
คิดเป็นร้อยละ 93.03 และอยู่ในระหว่างการดำเนินการอีก 361 เรื่องด้วยกันค่ะ
ครับ
ซึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าสำหรับการให้บริการประชาชนตามโครงการศูนย์ดำรงธรรมนำสุขแก้ทุก 24 ชั่วโมง ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากทุกหน่วยงานที่กระทรวงมหาดไทย
อืม
ประสานขอความร่วมมือทั้งในการเข้ามาร่วมให้บริการณจุดบริการ
ครับ
หรือการเปิดให้บริการผ่านระบบออนไลน์ของหน่วยงานค่ะ ก็ทำให้สามารถให้บริการและก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดี
ครับ
มีประสิทธิภาพ และก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วก็รัฐบาลที่ต้องการคืนความสุข และก็มอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนค่ะ
นะฮะก็เป็นเรื่องดีๆนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมไทยสังคมของจังหวัดขอนแก่นกับศูนย์ดำรงธรรม
ค่ะ ค่ะทุกวันนี้เราก็จะเห็นศูนย์นี้เหมือนมีบทบาท
นะฮะ อาใช่ใช่ครับ
มากขึ้นนะ เห็นตามข่าวนะคะเวลามีเรื่องร้องทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะก็จะไปที่ศูนย์ดำรงธรรมเป็นที่แรก
อืม ใช่ครับนะฮะก็เป็นหน่วยงานราชการที่ช่วยเหลือเราได้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีผู้เข้ามาใช้บริการนะฮะเป็นจำนวนนับพันราย
ใช่ค่ะ
นะครับก็ถือได้ว่าต้องจำเอาไว้ให้ดีนะฮะศูนย์ดำรงธรรมช่วยเหลือท่านได้นะฮะ นะครับ
24 ชั่วโมงในการแก้ปัญหาร้องทุกข์นะคะ
นะฮะ
อ่ะก็เขาเรียกว่าเป็นการสรุปยอดเนี่ยโอ้ใช้บริการเยอะเหมือนกันเนี่ยกว่า 150,000 รายด้วยกันค่ะ
ใช่ครับ ในปีที่ผ่านมา นะฮะ1567
ใช่ค่ะ
นะฮะเบอร์ของศูนย์ดำรงธรรมนะครับ